สวัสดีครับ ผมเดวิดนะครับ วันนี้ผมพามาชมคอนโดปาร์ค ยี่สิบสี่ ขนาด สี่สิบ ตารางเมตรนะครับ เป็นหนึ่งห้องนอนห้องแยกออกไป เป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกัน สำหรับห้องนี้จะอยู่ชั้น ห้า ตึก สาม นะครับ พอเข้ามานะครับ อันนี้คือทางเข้าหลักนะครับ จะอยู่ทางด้านนี้ ห้องจะเป็นห้องหัวมุมนะครับ ขนาด สี่สิบ ตารางเมตร หนึ่งห้องนอนนะครับ เป็นห้องนอนแบบห้องนอนแยกที่มีกำแพงกั้น ตรงนี้จะเป็นครัวนะครับ แล้วก็เครื่องซักผ้า อ่างล้างจานนะครับ อยู่ตรงนี้ ตู้เย็น แล้วก็ห้องรับแขกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ส่วนห้องอาบน้ำจะอยู่ด้านในห้องนอนนะครับ ไทป์นี้นะครับ มีความเป็นพิเศษ ก็คือว่าตัวระเบียงอ่ะมันจะเชื่อมต่อกับห้องนอนได้นะครับ สามารถเข้าห้องนอนจากตรงนู้นได้ด้วยนะครับ ระเบียงจะเป็นวิวสวนด้านในนะครับ ตรงนิ้วชี้นั่นก็คือ อาทางออกนะครับ ทางเข้าออกสุขุมวิทซอย ยี่สิบสี่ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนครับ ห้องนอนก็เตียงจะให้เป็น king size นะครับ หก ฟุตนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็คืออาสามารถออกระเบียงทางนี้ได้นะครับ แล้วก็เดินไปไปห้องรับแขกได้ ตู้เสื้อผ้าจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นห้อง shower นะครับ อาบน้ำ อ่างล้างหน้าจะอยู่ทางด้านนี้สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาชมคอนโดห้องนี้ สามารถติดต่อผมได้ตามรายละเอียดที่ให้ไว้ด้านล่าง สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ